มาพี่น้องมากินตำซั่วกุ้งเด้งน้ำสาวอุบลพี่น้อง มาพี่น้องมาจัดเต็ม
ไปแซ่บๆนำกันครับ
โรยเม็ดกระถินน้ำด้วยพี่น้อง จ้าแซ่บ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 พี่น้องแซ่บแซ่บ ไปจ้าไปกินนำกันจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่ติดตามรับชมช่องสาวอุบลคนเขมราฐ
สวัสดีครับเขยอุบลคนละเอียดครับ
มื้อนี้สาวอุบลกับแฟนสิพามากินตำซั่วกุ้งเด้งพี่น้องผักแก้มก็มีผักออร์แกนิกแล้วก็อิหยังก่อนนี่
ต้นอ่อนทานตะวัน
ต้นอ่อนทานตะวันทั้งผล
ถ้านี้มีบักเขือครับบักเขือสามสี่หน่วยแล้วก็ผักอันออร์แกนิกคือกันล่ะครับแล้วก็ อีหยังก็ยอดผักชีลาวพี่น้องยอดผักชีลาว
ชีผักชีลาว พวกนี้สาวอุบลยกมาเป็นต้น
ต้นหนึ่ง <laughs> กอหนึ่งเลยพี่น้อง
จังใดสาวอุบลก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามและมาให้กำลังใจสาวอุบลคนเขมราฐเด้อจ้าสาวอุบลก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
ขอบคุณครับ
มาจ้ามาแซ่บได้
มาแซ่บน้องกันครับพี่น้อง
สาวอุบลกับแฟนกินบ่สุภาพจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อ มาจ้าแซ่บอีหลีเด้อบัดเทื่อนี้
มาพี่น้อง <laughs> ฝากในเด้อพี่น้องสาวอุบลคนเขมราฐครับ มีเทิงเพจน้ำครับ
เพจ
<laughs> เพจก็ซื้อเดียวกันครับ สาวอุบลคนเขมราฐ
สาวอุบลลองใส่ช้อนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
สาวอุบลเราสิเปลี่ยนแนวมาลองใส่ซ้อนเบิ่งหามันแซ่บกว่ากันพุ่นนะ เคยบ่ลองใส่มือแทนเล่าเบิ่งกันนะ <laughs> มันจังได
แซ่บคือเก่า
บ่ถนัด <laughs> ถ้าสิบ่ถนัดคือใส่มือแล้วเราเคยใส่แต่มือ คือบนมีหอดซ้อนท่าได้สดน้ำพี่น้อง ลองหัวมันก่อน อืม
ถ้าเบิ่งกินตรง
ลืมอีกแล้วพี่น้อง
อืม แคบหมู
ห้องเอ้ยเอาปะ
อืม
ให้หนูด้วยอืม ลืมตลอดเลยถ้าเอาไว้ข้างล่างพี่น้องเอ้ย คือสุดนั่นกินจนแล้วจังเห็นแคบหมู
บักพริกดูดขึ้นมานำ
นี่หมุนจังสิ
อืม
หมุนหมุนติ้วติ้วจังสิมันก็สิขึ้นมาคำใหญ่ๆอืม พี่น้อง จังไดล่ะ
ชอบอยู่ เนาะ จี๊ดจ๊าด
มะเขือก็อ่อนๆพี่น้อง อืม ซื้อเหล้าทางไปเด้อ
ฮะ
ซื้อเหล้า ถ้าอยากว่ามันแซ่บนะ
อยากพี่ครับ อืมโอเคครับ มันมีแดดแน่นอนมื้อนี้เนาะ
ว่าว่าแล้วจังหวะมันอีกขึ้นมาอีก
ต้องบ้านแบบว่า ฝนตกแห้งแบบว่า
ห้ำบักโม่พอ
อืม
เรายังกำลังสิได้เก็บขายพี่น้อง ตอนประมาณสิ้นเดือนนี้เนาะ
อืม
สิเก็บ ผลมาทางยันแล้วมันถ่วมแล้ววะ โพดก็สิเก็บแล้ว
มันก็สิเก็บได้ๆกันนะ
ถ้ากินเส้นก่อนกุ้งกินที่หลัง
ใส่ซอสแหน่ใส่มือนะพี่น้อง
อืม
อืม
กินยำได้ก็แซ่บยำนั่นพี่น้อง ประเภทตำนี่
แซ่บ
ของมักสาวผม
สาวมันสาววนมักตำพี่น้อง
กุ้งเด้งๆนะ อืม
เอามันมาจ้ะ
กองอยู่ทางนี่ก็มีเนาะ อืม
สืบๆน้ำมูกกับพี่น้อง
มันจังได
หอมเนาะ กินผักชีแล้วเหรอหอม
หอมหยัง
หอมผักชี
หมอ ใส่กินบ่ซี่ได้
อืม
ใส่ขัวไข่ได้มั้ยพี่น้อง ไข่ขัวไข่หอมหอม
ออมคือน้องหัวนะแจ่ม
อืม ลองหมูสับ
ประมาณนี้อย่าง
หายากเลยเนาะพี่น้องน้องงัว
เอาบนใส่มือพี่น้อง
เป็นจั่งใด
ค่ะ
ครับบ่
ครับ
เขือ เออกุ้งมันมันนองก่อน
พากันกินข้าวปุ้นก่อนเลยพี่น้อง กุ้งพันเนี่ย <laughs> อร่อยคือหยัง
ได้ข่าวว่าแถวบ้านเฮาหนาวแล้วเด้อพี่น้อง หนาวมาอีกเนาะหนาวแฮง ตอนแม่จนได้ดังไฟฝิงพี่น้อง แต่ขนาดอยู่หม้องสาวอุบลอยู่นี่ยัง
นี่มื้อเช้า
ยังสิเย็นๆเนาะอืมยามมื้อเช้าก็สิเย็นแน่พี่น้อง ถ้ามันเฮานี่หนาวแฮง เลยก็รักษาสุขภาพแหน่เด้อพี่น้อง โรคภัยก็แฮงมาอีก ดูแลรักษาเจ้าของให้ดีเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ขายของก็ได้เปิดปากแต่ยามกินข้าวกับกินน้ำ
แต่มื้อเช้า
ลูกค้าก็ ลูกค้าก็ย้านพ่อค้าแม่ค้า พ่อค้าแม่ค้าก็ย้านลูกค้าต่างคนต่างย้านกับต่างคนต่างป้องกันกับบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเฮา สู้รอดไปนำกันครับ น้ำนัวพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้สิได้ซดแล้ว
มื้อเช้าสาวอุบลก็เลยถือเสื้อลงไปนำเสื้อกันหนาว กันไว้
สวยมากสวยมากกับไข่แน่เนาะ
อืม อืม ผักกระดอน อืม
เผ็ด <coughs>
สิตาพี่น้องเด้อ ว่าสิบ่ตำเผ็ดปานใดเดะ
ไม่บอกว่าเผ็ดปานใด
แต่ก็เผ็ด
บอกเราอยู่เด้อพี่น้อง ว่าจะเอาเผ็ดแห้งเด้อมื้อนี้ <laughs> เผ็ดคือเก่า
แซ่บ
<laughs> บอกคือครับ
อืม ไก่อ่อนทานตะวันติด
อืม <laughs> แซ่บจนสมัครแล้วพี่น้องในน้ำทั้งหลัง
อืม
เออบนรถสมัครแล้วพี่น้องสมัครความแซ่บ
จ้า โอ้ยหลายๆพี่น้อง น้ำหูน้ำตาแตกเลย โอ้ยเผ็ด พูดดีเนาะ สมัคร
ตำสวนเผ็ดอยู่แล้วยังว่ามันเผ็ดน้ำข้าวปุ้นน้ำหยัง
เครื่องมัน โอ้ย
อืม
แหดคอเลยไปทางนี้
อืม
โอ้ย
เอาน้ำไปดิ กินแล้วบ่กินอีกบ่
กินแล้ว
มันแหดคอแล้วแต่มันสมัครแล้ว
แซ่บ แซ่บจนสมัครพี่น้อง
เดี๋ยวได้หลายนี่บ่เป็นหยังเด้พี่น้องมันคือเทศ เห็นว่ามันถือแข่งใส่หลายสาวบนน่ะ บักเขือเทศบ่ถือบักฮุ่งมันแพงตอนนั้น
บักฮุ่งบ่ยอมลงเลย
พริกก็กำลังขึ้น
เอาหลายมาหลายโพด
<laughs> กินผู้เดียวเว้ย ไปก็กินรอบหน้าพี่น้อง เห็นมันขาดแล้วบัดนี้
ฮะ
มันก็พูดมันขาดดอก
เปิดห้าง เผ็ดก็บ่รู้จักเซาเลยพี่น้อง
ว่ามันเผ็ดกว่าสูเทืออีกพี่น้อง ขนาดว่าเทือนี่บอกว่าจะเผ็ด นะ
อ้าว ไหน
โอ้ย พี่น้อง มันมีแนวแก้เผ็ดพร้อมมื้อนี้ เผ็ดแห้ง มันก็จะเครื่องพี่น้องเต็มถาดคือเก่าบางมาท่อนได้กินนะรส
โอ้ยเผ็ดอีหลี ตำกับพริกดิบกับพริกแห้งผสมกัน
อ่าพี่น้อง บางพี่ดีก็พี่แห้งผสมกัน มันนี่บอกแล้วเด้ว่าจะเผ็ดแต่ว่ามันเผ็ดกว่าสูเทืออีก ตำซั่วกุ้งสะดุ้งกุ้งเด้งพี่น้อง เผ็ดแห้ง แก้มผักหลายๆอ๋อพี่น้อง
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้สาวอุบลคนเขมราฐแหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะ
เผ็ดครับขอบคุณครับ